ไมค์ พิรัชต์เขียนแคปชั่นอกหักแฟนๆรุมถามใครเป็นคนหักอก เรียกว่าเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่หล่อฮอตปรอทแตกสุดๆสำหรับหนุ่มไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล แถมยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีสาวๆคนไหนมาครองใจคุณพ่อสุดฮอตคนนี้ได้เลย แถมก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายคนฟินเบาๆแอบเชียร์แอบลุ้นหนุ่มไมค์ พิรัชต์และสาวก้อยอรัชพร ที่มาเจอกันในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ งานนี้หลายคนต่างคอมเมนต์แซวกันกระหน่ำเพราะเคมีเคใจดูจะเข้ากันสุดๆ แต่ล่าสุดไมค์ พิรัชต์ก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่หน้ากระจกพร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆไว้ว่า อกหักรักคุดเปลี่ยนลุคดีกว่า งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความหล่อของหนุ่มไมค์กันเพียบบอกว่าจะ ลุคไหนหนุ่มไมค์ก็หล่อแถมยังถามอีกว่าใครกันเป็นคนทำให้หนุ่มไมค์ต้องอกหัก